การปั้นคนดินน้ำมันนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะปั้นหัวก่อนนะครับ วิธีการนะครับ ใช้ดินน้ำมันสีชมพูหรือสีครีมก็ได้ กลิ้งเป็นก้อนกลมนะครับ เสร็จแล้ววางลงไป ส่วนต่อมานะครับก็คือลำตัวนะครับ เลือกเป็นสีส้มนะครับ หรือสีอื่นก็ได้ ในที่นี้ใช้สีส้มนะครับ กลิ้งเป็นก้อนกลม ให้ใหญ่กว่าหัวเล็กน้อยนะครับ บีบออกมา แล้วก็กลิ้งเป็นทรงกระบอก กดหัวกดท้ายให้เรียบ ได้ทรงกระบอกสั้นๆวางลงไป ต่อไปในส่วนของกางเกงนะครับ ให้ ใช้สีอะไรก็ได้ ในที่นี้ใช้สีแดงนะครับ กลิ้งกลมแล้วก็กลิ้งทรงกระบอกให้ยาวกว่าลำตัว เพราะว่าเราจะงอลงมานะครับ เพื่อเป็นขา งอลงมาแบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้ววางลงไป ดูให้เท่าๆกัน ต่อไปนะครับ ในส่วนของแขนก็ใช้สีชมพูหรือสีครีมนะครับ กลิ้งกลมแล้วก็กลิ้งยาวๆเล็กๆ หนึ่งแขน แขนที่สองนะครับ กลิ้งกลม กลิ้งยาวๆเล็กๆ ดูนะครับ ถ้าใหญ่ไปลดได้ ดึงออกแล้วกลิ้งกลิ้งใหม่ ต่อไปนะครับ ในส่วนของเท้า หรือขากลิ้ง กลมเหมือนเดิม แล้วก็กลิ้งยาวๆครับ ไม่ต้องยาวมาก กลิ้งไปทรงกระบอกเล็กๆ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ววางลงไปอีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับ กลิ้งกลม กลิ้งยาวสั้นๆ ระวาง เมื่อได้แล้วนะครับ นำหัวติดกับลำตัว ลูดในส่วนของหัวลงมาให้เชื่อมต่อกับลำตัว เดี๋ยวมันหลุดนะครับ แล้วก็จะได้คอโดยอัตโนมัติ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเอา กางเกงนะครับ มาติดกับตัวนะครับ โดย ติดแบบนี้นะครับ ลูดดินน้ำมันขึ้นไปให้มันเชื่อมติดกับตัวกันมันหลุด กันดินน้ำมันหลุดนะครับ ได้ทรงตัวนะครับ แล้วก็หัวเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วนะครับ ให้ใส่เท้าลงไป สองฝั่งเลย ซ้ายขวานะครับ บีบปลายเท้าให้เป็น นิ้วหน่อย บีบลงมาให้เป็นฝ่าเท้าหน่อยนะครับ ประมาณนี้ให้ยืนได้ นะครับ ให้ยืนได้ ต่อไปก็ติดแขนสองข้าง สองข้างเลย ฟึบ ปลายมืออาจจะบีบแบนๆหน่อยนะครับ ได้ส่วนโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผม ก็ใช้สีดำนะครับ ในที่นี้ใช้สีน้ำตาลเพราะดำไม่มี กลิ้งกลมแล้วบีบแบนๆ แปะลงไปด้านบนนะครับ แล้วกดให้เรียบ ถ้าเป็นผู้ชายก็ผมสั้น ถ้าผู้หญิงก็ยาวๆลงไปหน่อยนะครับ หรือมีมวยผมก็เป็นคุณแม่ได้ นะครับ ต่อไปตา ก็กลิ้งกลมเม็ดสีขาวนะครับ สองเม็ด ติดสองฝั่ง ซ้ายขวา แบบนี้นะครับ ปาก กลิ้งเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ติดที่ด้านล่าง ทีนี้ตาดำก็ใช้สีดำนะครับ กลิ้งให้เล็กกว่าสีขาวอีก ติดลงไปทับสีขาว นะครับ ในที่นี้ใช้สีน้ำตาลเพราะว่าดำไม่มีนะครับ ใช้แทนได้ ก็เรียบร้อยแล้วครับคน action ก็จัดได้เลยครับ จะยกมือ นะครับ จะนั่งอ่ะเราก็จัด นั่งอ่านั่งอันนี้ พนมมือขึ้นมาก็ได้ นะครับ แล้วแต่เราจะจัดท่าทางได้เลยครับ เรียบร้อยครับ